สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น กูจำชื่อไม่ได้ช่างแม่ง ก็วันนี้นะผมวันนี้ทำอะไรไม่รู้นะครับผมแต่ที่รู้ กูทำที่ไหนสักที่นึงเนี่ยเลยพังอ่ะ โอ้ ไม่ใช่ฝีมือกู มันดีกว่านี้ ซึ่ง กูทำเกมอะไรขึ้นมาไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเกมที่ผมทำกันเลยดีกว่านะครับ เกมจังหวะยีสีส้ม ก็จะเป็นเกมที่เสี่ยงดวงแล้วนะครับ เสี่ยงดวงล้วนๆนะครับผม ก็เลยก็ต้อง ทำหลุม มาก่อนนะครับหลุมแย่ผม หลุมแย่โอ้มึงอะ หลุมแย่บ้านป้ายอุ้ยตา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 ยช่างมัน โอ้โหเรียบร้อย แกะออกไป ไม่เกี่ยวกับเกมนี้ ก็ นี่นะผม NPC นะผมมาสองตัวว้าย เปิดโปใช่ไหม ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะครับ ช่างมันไปใช้พวกกู โอเคนะผมใช้ได้ แกะสีแปลกประหลาดนะครับผมก็จะผ่าน โอ้โหคนเล็ก ผ่านเข้ารอบเลย มาเข้ารอบ เด็กนะผมโอ้ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน ข้ามไม่ ต่อไปหน่อยคนนี้โอ้ผ่าน โอ้ ผ่านเดี๋ยวนะทำไมผมเล่นเบื้องหลังแล้วแม่งมันแบบนี้วะ อ้าว my god อะไรแล้วตาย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  คนตายแน่นอนโอ้โหรอดว่ะ อีเบนชี ไปขึ้นมา ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามากบหลุมศพกันเลยดีกว่านะครับ ก็นี่เป็น EP แรกนะครับ ก็เลยบูดๆหน่อยแล้วกัน ใหม่เมื่อย อันนี้แม่งอะไรวะทำหาอะไรไม่รู้ขึ้นมา ซึ่งโปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยว่าผมจะสร้างเกมอะไร อุ๊ ปากกลัวไหม เพื่อใครไม่รู้นะผมปากกลัวบูดมาก ปากกลัวบูด มากๆเลย ใครรู้นะ โอ้ใครจะไปรู้ ผมปากกลัวมันบูดเหมือนหมดอายุอะ มันหมดอายุ ลาวาซุป เย็บ เย็บตาย บินบินบินโอ้ยแกไปแกะดำใช่ไหมแกผู้เข้ารอบเลย no ไม่ไป โอ้หัวจมลงไปเลยจะไม่ลงคลิปนี้เด็ดขาด